สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับที่ช่องระน้อย กาฬสินธุ์ Official นะครับเมื่อนี้ นัดเข้าบ้านพักนะครับทีมหมอลำทีมตลกทีมนักแสดง เข้าบ้านพักสร้างเราบันเทิงศิลป์ซ้อมวันแรก นะครับของฤดูกาล 6768 นะครับ ลำเรื่อง ลูกทรพี เนาะ ช่วงนี้พัก นะฮะซ้อม 11 โมงหอดบ่ายโมงพักกินข้าว
พักกินข้าว
พักกินข้าวแล้วตอนนี้ช่วงพัก หัวหน้านัดอีกบ่าย 3
บ่าย 3
ช่วงพักเข้ามานั่งเล่นกับทีมตลกโอ้
แม่ครัว
ทีมแม่ครัว
แม่ครัวประจำวงนี่หัวหน้าแม่ครัวได้นี่
คอยเห็นเจ้าแล้วคอย คึดฮอดอีปุกลูกให้ <laughs> ซะแม่นคือกันซะ
ฮู้จักกัน
ติ แล้วเป็นน้องสาวเราบ่
บ่มีปุกลูกก็อยู่บ้านนั่นศรีสมเด็จ
เออ
เนี่ยเราไปรำบ่บูรม
อันเล่าไปอันนั้นเล่าไปซอยแน่เพชรลำเพิ่นแน่
สาวหมองแน่
สาวพวงผกา
บ้านเมืองทอง
ร้อยเอ็ด สาวพวงผกา
แนะนำพี่น้องแน่แนะนำตัวพี่น้องแน่
สวัสดีค่ะพี่น้อง พวงผกาเด้อค่ะบ้านก็อยู่บ้านเมืองทองตำบลเมืองทอง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยค่ะอยู่บ้านหัวหน้าเนี่ย ของคนอยู่อำเภอตะกัวของคนอยู่อำเภอเมือง
ปีนี้เฮ็ดหยังแน่ก่อนรับนางเอก
นี่โอ้ยนางเอกคือสิบ่คือดอกจ้ำก็ว่าเขาแค้นเขา
อุ้ยปีไก่นี่ได้ล่ำเด้อออกฉากหนึ่งได้ล่ำพร้อมเป็นโตเป็นแม่ ได้ล่ำ
ล่ำเป็นแม่ติปีไก่
เป็นแม่ปีไก่นี่
เป็นแม่พญา
เป็นแม่พญาอีกจังนึงเป็นแม่พญาคนเด้อนั่งบัลลังก์เจิญเทินนี่
เดี๋ยวนั่งบ้านโอ้ย
นี่
ออกสิงมาใส่
จำก่อนได้บ่จำก่อนได้บ่
จำได้บ่ลืม
เอากันนะ
แสงเงาอามลุงอากาศแก้มเบิ่งเวหาอากาศเป็นสีทอง เมฆบางลอยเคลื่อน วันนี้เดือนใจแจ้งเพ่งแสงขาวสว่างญาติพี่น้องทั่วงามาพร้อมชื่นใจ นางผู้มาหับใจ ร้องแอวทวีก่อนสมมติว่าเป็นละครพ่อแม่ฟังคืนนี้ อันสุยงอมไข่คำน้ำจูประโยชน์นี้บ่น้อยอยู่ไว้อิ่มตา ของที่มันงาหับจ้างผิดบอนคำสอนอย่าได้จำไปคิดใจสมองเอาไว้ ไผผู้ถือคุณแก้วใบอันเปิดอ่านเป็นนิทานพื้นบ้านเฮาจะได้เพิ่งเย็น ฮอดวันพระกายาเวง เอาซ้ำเนี่ย
เออ
คือบอก
เลิศ เอา พ่อเป็นสังเขป เออ
เอ้ย
เพราะว่าข้อยเสียงเสีย อ้ายผมบ่อยากรำเนาะ
โอ้ย บ่ขี้ร้ายเด้อ เจ้าซานเล้าอยู่จักปีแล้ว ซานเล้า
อันปีนี้ปีที่ 2 จ้า
ปีที่ 2 ก่อนอยู่ซานเล้าเจ้าอยู่ไสมาแหน่
อันอยู่รัตนศิลป์จ้า
รัตนศิลป์
แม่น ร่วมอีพ่อบุญถือคุณแม่เจ้าว่า
โอ้
แล้วก็อันแม่สำคำจริง
อยู่จักปีรัตนศิลป์
3 ปีกว่า
3 ปีกว่า บัดนี้ซานเล้าเฮ็ดก็เลยกลับมาอยู่บ้านเจ้าของซ้ำ
แม่น ก็เลยมาอยู่เฮือนเจ้าของ เออ เพราะ
เออ
อยู่ใกล้บ้านตลอด
ดีตั๊ว
ปีกายนี่ออดิชั่น
เออ
เว้าสู่ฟังก่อนนะ มาออดิชั่นแรกๆ เป็นจังได
มาออดิชั่นแรกๆ
เออ
บ่ตื่นเต้นจ้าแม่ที่มามื้อนั้น มามื้อนั้นบ่ตื่นเต้นจ้าแม่
ข้อยเห็นนี่แหละข้อยหัวสักตาย มาออดิชั่นพายกระเป๋านี่ล่ะ เออ กระเป๋านี่เนาะ ย่างเวิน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 
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย นั่งเป๊ะลง แล้วก็เฮ็ดหยังก็ความสามารถ
เฮ็ดแนวกิน
เฮ็ดแนวกินว่าอัน คันหัวหน้าบ่เอา อันใครเป็นแม่ครัวก็ได้ดอกว่าซั่น
อันจังเฮ็ดแซ่บแซ่บจนเราจำเป็นผู้เดียว นั่นหมายความแจ้งจังได้อันแชมป์มันจากทองคำ
เออ
ทอง อันจากทองคำฝังมุก
เออ แต่จานทองคำฝังมุก โอ้ย หัวจากไหนเพิ่นมาออดิชั่นตลก ว่าอยู่ใกล้บ้าน
มาออดิชั่นก็เฮ็ดตลกว่าเป็นหรอก
เออ
มาลำคือให้เพิ่นฟังเนี่ย
ว่าอยู่ใกล้บ้านว่าซั่น ขับมอเตอร์ไซค์มาเที่ยวเอา
ลำก็เป็นแง่บ่เป็นแง่
ลำขึ้นเพิ่นได้หัวโลดเลยได้เป็นตลกซ้ำ
แม่น
อันนี้เด้อ บ่ได้อันนี้เด้อ ลำมาอยู่ซานเล้า ได้หยังแหน่ก็เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
อันมาอยู่ซานเล้านี่ได้รถคันหนึ่ง ได้อันเทิบอันหนึ่ง
ได้เทิบอันหนึ่ง
โอ้
เพิ่นเฮ็ดหลาย
มาอยู่ซานเล้าออกรถเก๋งเลย
รถมอเตอร์ไซค์ รถเก๋งขับบ่เป็น
โอ้
จ้างของจ้าง
อัน
ไปอยู่พุ่นก็ได้กำแพง
ไปอยู่รัตนศิลป์ ได้กำแพงเฮือนแม่นบ่
ได้กำแพง ได้กำแพงอ้อม
ได้กำแพงอ้อมเฮือน
แต่ว่า
กำแพงอ้อมเฮือนประมาณ 4 โล
บ่
บ่แล้ว
จักโลซั่น
หลายโลอยู่ เพิ่นนับเป็นห้องเนาะ
เออ
หลายห้องอยู่
อัน
เฮ็ดหยังบ่เป็นดอก
อันเฮ็ด มาอยู่นี่เฮ็ดหยังแหน่ก็บ่ว่าสิเล่นตลก
เออ
เฮ็ดครัว
เฮ็ดครัวแล้วก็ขายหยัง
ขายน้ำ ขายมาม่า
ขายมา ได้ขายกำไรอยู่ไสเบิดบ่
ก็ไม่จ้า อยู่ไสข้างว่าล่ะ
ปีนี้บ่ได้นอนเด้ปีนี้
ปีนี้จะเสียนอนบ่ได้นอน
บ่ได้นอนเด้อปีนี้ เจ้าออกจากน้ำมันข่อยออกเบิดคืน
เออ
ไปหาปลุกเอาข่อยเด้อ
เจ้าไปปลุกเอาเด้อนี่ นอน นอนลุ้นบ่ลุกเด้ เที่ยวหนึ่งไปลำ ไปลำ ลำอยู่ไสนี่ล่ะ
ลำอยู่อุดร
เออ นอนเลย
หนองแสงพุ่นล่ะ
นอนเลย จะได้ตุ้มสินขึ้นไปลำแหม
อันลืมคาวเนาะ คนอยู่เต็มเต็นท์แหม บ่เอิ้นเอาข่อยจักคนขึ้นฉากนำกันแหม เขาก็นั่งกินขนมบัดไปไปกับเขาแหม บัดนี้พิธีกรมาจับแขนข่อยลุก ข่อยก็ตุ้มตีนไปเลยแหล้ว
ตุ้มตีนไปลำแหม
แต่ว่าอยู่บ้านนั่น หนองคูบอนคือกัน
หนองคูบอน หนองคูบอนก็ตุ้มตีนขึ้นไปลำ เขา
บ่ปลุก รถเขาเจ้าบ่ตกรถ คอบ่หัก
เขาบ่ปลุกเพิ่น
เขาตัวอันคอบ่หักอันร่วงตกรถอันอยู่เทิงรถ ฝนตก
ก็เลยหัวซะเถอะ
โอ้ย อาชีพเสริม สานหวิง
เฮ็ดเป็นเบิดกูสิ่งกูอย่างเก่งครับ
สานหวิง สานแห สานกะต่า
แม่น
อ๋อ เอาเฮ็ด เฮาเฮ็ดแล้วจังซี่มันอันเท่าใดนี่ จังซี่
อันคันนี่ก็ตรงนี้ก็อันละ 40 บาท
40 บาท เฮ็ดยาวปานใดอีก ยาวปานใดปานนี้
ศอกหนึ่ง
นี่
อันบ่แม่นเป็นแต่แนวมืออีกจ้า หยิบจักแข็งแต่หยิบเป็นอยู่
จักเพิ่นก็เฮ็ดเป็น
เออ หยิบจักหยิบหยังแล้ววะติ
หยิบผ้าเขาก็หยิบเป็นจนสาวผ่านโรงงานเนาะ
สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอยนี่บ่
แม่น
ยังกอกช่วงที่ลงให้ไปขายยังเกาะ
ฮะ
ไปกรอกน้ำบ่
เออ
กรอกน้ำ
โอ้
เฮ็ดเป็นเบิดผู้นี้
อาชีพเสริมแต่ได้บ่อยู่ซื่อตัวนี้แหม
บ่อยู่ซื่อก็ยังว่าอันปิดวงแล้วเด้อไปเลยเด้อป้าเขาไปเฮ็ดงานเด้อว่าซั่น เอ้าว่าซั่นบ่พักแม่นบ่ว่าซั่น
ไปเที่ยวทะเล
ว่าสิไปเที่ยวทะเลนัดกันไว้แล้ว
เออ
ว่าอันป้าปิดวงนี่เฮาไปเที่ยวทะเลเนาะว่าซั่น จังได๋ล่ะว่า อันนี้ก็เวียก อันนี้ก็ว่าไปเฮ็ดงาน กะว่าเออเฮ็ดเวียกแล้วจังสิไปจังได๋ว่าโอ๊ยป้าข้อยบ่ไปดอกว่าซั่น
เออ จังว่าเขาซ้อมใหม่ มันปีหน้าเฮาสิไป ปิดวงเฮาไปเลย
ปิดวงก็คือไปเลยทะเลนั่น เดี๋ยวสิพาไปทะเลเขื่อนลำปาว
โอ๊ย ไปหยังจ้า
ทะเลน้ำจืดค่ะ ทะเลเหมือนกันแต่ว่าเป็นน้ำจืดค่ะ
ทะเลสปริงเวย์
สปริงเวย์ไปไหม
งมบักหอย
ใช่ ไปงมบักหอย
ไปเหยียบบักหอยเที่ยหนึ่ง ข้อยไปเหยียบบักหอย โอ้ย
โอ้ย เจ้า ข้อยเคยเหยียบอยู่
เหยียบเปียบบักหอยอยู่หั่น
บักหอยอันบักหอยที่เขาเอามาผัด
เออ นั่นแหละ
เจ้าสิว่าหยัง ข้อยหังเหยียบบักหอยแม่งเจ้าก็
อย่าว่า
เออ ข้อยเหยียบบักหอยแม่งขว้างซ้อนนำหมู่นี่เขาตีข้อยเบิดนี่ บัดเดี๋ยวนี้ตำหยังบ่ฮู้เมียเลย
เอา
เขาตีเบิด เอาค้อนตีเลย
ตีนมันซ่าบ่
ตีนซ่าไปเลย บ่ฮู้เมียเลย
ติดตามผลงานนะครับ สาวพวงผกา
เพิ่นบ่เล่น เพิ่นบ่ค่อยเล่นโซเชียล
บ่ค่อยเล่นโซเชียล ติดตามผลงาน
แต่ว่าเฟซ มีเฟซอยู่เนาะ แม่นค่ะ เฟซโดนๆ สิอัพเทื่อดอก เพิ่นกดบ่เป็น
เออ
ผู้เฒ่าเก่าว่าซั่น
เออ
อันติ๊กต็อกก็โดนๆ ก็จังลง
แต่ว่าก็ติดตามผลงานผ่านเพจซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็อาจจะมีช่องละน้อยนะครับ มาถ่ายแน่นะ บ่ถ่ายแน่ดอก เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดูๆ นะครับ จะได้ฮู้จักกันในโซเชียล ในช่อง เพราะว่าช่องเฮามาจากวงใหม่เนี่ย เฮาบ่ทันได้ฮู้จักบุคลากรผู้ใดเลยจักคน
จ้า
เนาะ นี่สาวพวงเด้อ จำหน้าไว้ จำหน้าไว้
แม่ครัว
พี่น้อง
ทั้งแม่ครัวทั้งตลกสาว
เฮ็ดเป็นเบิด เรื่องขายของ
แม่น ทั้งแม่ค้า
แม่ค้าอยู่หลังอันนั้น แต่ว่าจักกำไรได้บ่ได้
ส่วนคลิปหน้านะครับ สิไปสัมภาษณ์แนะนำตัวผู้ใดกะ พี่น้องติดตามนะครับ